ดูข่าวบอกว่าถ้าห้าเม็ดเหมือนครอบครองเพื่อเสพก็เลยตอนเหลือถุงละห้าเม็ด ถ้าเรายังไม่เข้ามาวันนี้พรุ่งนี้เราจะเจอแค่วันละเม็ด เพราะว่าเม็ดหนึ่งเหลือแค่ผู้เสพ ถูกไหม ใช่ไหม เราสมคิดว่าอื่นๆอยู่อาจจะตอบไม่ค่อยจะถูก
โถเอ้ย แก๊งขายยาลืมอ่านข่าวค่ะ คิดว่า ห้า เม็ดแล้วจะรอด สุดท้ายตำรวจมาจับถึงรู้ว่าต้องติดคุก เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
วันวันหนึ่งก็เล่นไปกี่เม็ดตอนนี้ยังเปรมอยู่เพิ่งเล่นไป นะครับแล้วตอนนี้เหลือยาห้าเม็ดแต่ว่า แสงจันทร์ภรรยาเนี่ย รับมาวันละยี่สิบเม็ด
อืมครับ
นะก็ปล่อยบ้างแล้วก็ให้สามีเล่นบ้าง สามีเล่นวันกี่เม็ดสมคิด
สองสามเม็ดครับ
สองสามเม็ด แต่ว่าถุงหนึ่งมีสิบเม็ดแต่พอดูข่าวบอกว่าถ้าห้าเม็ดเหมือนครอบครองเพื่อเสพก็เลยตอนเหลือถุงละห้าเม็ด ถ้าเรายังไม่เข้ามาวันนี้พรุ่งนี้เราจะเจอแค่วันละเม็ด เพราะว่าเม็ดหนึ่งเหลือแค่ผู้เสพ ถูกไหม ใช่ไหม เราสมคิดว่าอื่นๆอยู่อาจจะตอบไม่ค่อยจะถูกแต่ว่าสมคิดเล่นเวลาสองถึงสามเม็ด แล้วตอนนี้เม็ดละเท่าไหร่ ห้าสิบ นะครับยาบ้าตอนนี้ราคาเม็ดละห้าสิบบาท
อืม
นะแล้วก็ ภรรยาก็รับมา แล้วก็มาขายต่อในชุมชน
ครับ
ส่วนที่เหลือก็ให้สามีเนี่ย เสพ เพราะว่ารู้ว่าสามีเสพแต่พอขายแล้วได้กำไรก็กำไรก็เป็นค่าเสพยาไป แล้วเล่นสองสามเม็ดล่าสุดเล่นเมื่อตอนกี่ทุ่มนะ
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มเดี๋ยวเราจะตรวจสารเสพติดในปัสสาวะ นะครับอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันว่าเขาเป็นผู้เสพ จะได้เข้ารับการบำบัด นะครับส่วนภรรยาเดี๋ยวไปสอบปากคำ ก็ได้แจ้งข้อหา นะครับเพราะตอนนี้ มีมากกว่าหนึ่งเม็ดแล้วไม่ใช่เป็นผู้เสพแล้วนะครับแล้วก็มีการเงินเข้าบัญชี นะครับต่อเดือนก็เป็นหลัก หลักหมื่นหลักแสน มีการถอนเข้า นะครับมีการถอนออกแล้วก็รับเงินเข้ามานะเดี๋ยวเราได้พาสอบปากคำเพิ่มเติมเดี๋ยวกระทั่งลูกสาวก็ ไม่ได้ทำงานอะไรก็มีเงินเข้า นะครับหลักแสนเหมือนกันก็บอกว่าคนละแวกนี้ก็ ให้ โอนเงินเข้ามาก็คาดว่าจากการที่เล่นเกมออนไลน์ด้วย นะครับเดี๋ยวก็จะให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำเพิ่มเติม นะสมคิดนะเพราะสมคิดไม่ได้ทำอะไรแล้วก็เสพยาอย่างเดียวเอาพูดง่ายถูกไหม ก็มีทำงานบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วเสพยาเพราะหน้ายังงงๆอยู่ ถูกไหมสมคิดนามสกุลอะไรครับ
บุญวิไลครับ
สมคิดนามสกุลอะไรครับ
บุญวิไลครับ
บุญวิไลเนี่ยตอนนี้ก็
ลิ้นแข็งเลย
ตอนนี้ยังแห้งอยู่ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตรวจสารเสพติด
ครับผม
นะครับ
ตำรวจสอบปากคำผู้ต้องหาค่ะ พบว่าฝ่ายหญิงเป็นเจ้าแม่รายใหญ่แบ่งขายครั้งละ ห้า เม็ด บอกว่าถ้าหากติดตามข่าวเนี่ยก็คงจะแบ่งขายทีละเม็ดค่ะ แน่นอนว่าพบเงินหมุนเวียนหลักแสน เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อค่ะ
และภายในสามเดือนนี้ตามที่ในส่วนของท่านรองผู้บังคับการได้แจ้งนั้น สามเดือนตั้งแต่มิถุนาถึงสิงหาคมนั้น เราได้เพิ่มความเข้มจากการที่เราได้ป้องกันปราบปรามมาอย่างต่อเนื่อง จังหวัดสมุทรปราการนั้นถือว่าเป็นจังหวัดที่สำคัญถือว่ามีจังหวัดที่ มีประชากรในส่วนของแรงงานค่อนข้างมาก ของประเทศ และทำให้มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดค่อนข้างมาก จึงเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า จังหวัด ที่รัฐบาลนั้นเล็งเป้าหมายว่าจะต้อง ดำเนินการมีมาตรการที่เข้มข้น ในการที่จะป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติด การปฏิบัติการครั้งนี้ครับถือว่าเป็นความร่วมมือ นะครับที่เราได้รับความ ร่วมมือจากในส่วนของที่เป็นเจ้าภาพหลักก็จะเป็นในส่วนของสำนักงานป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติด เป็นแหล่งในเรื่องของการสนับสนุนงบ งบประมาณและก็นโยบายต่างๆและที่สำคัญครับเราได้รับความร่วมมือจากในเรื่องของฝ่ายปกครอง โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนั้น ท่านก็ลงมา อำนวยการ ปฏิบัติด้วยตนเอง
สุดท้ายนี้นะคะ ยาเสพติดก็ถือว่าเป็นภัยอันตรายค่ะ ถ้าหากว่ามีเม็ดเดียวแต่ว่าตรวจสอบแล้วมีพฤติกรรมเข้าข่ายจำหน่าย ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเลิกได้เลิกอย่าไปยุ่งดีกว่าค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ